สวัสดีครับเพื่อนครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ มาดูอีก เหรียญอีกวาระหนึ่ง อันนี้ก็อยู่ในยุคใกล้ๆกันนะ น่าจะผลิต ใกล้ๆกัน แต่ว่าราคาเขาเป็น สิบสตางค์ละ สิบสตางค์ตรงเนี้ยนะครับ มันไม่ใช่เนื้อทองแดงนะครับ เป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อพวกอัลปาก้าเนื้ออะไรอย่างนี้เนื้อผสมละ คือถ้าหนึ่งสตางค์นี่จะเป็นแดงเป็นทองแดง เพียวๆ แต่พอเป็นสิบตังค์ห้าตังค์สิบตังค์เนี่ย นะ แต่รูปลักษณ์และรูปแบบมันไม่ได้ต่างกัน คล้ายกัน นะครับ คล้ายกัน ออกแบบเหมือนกัน แต่ต่างกันที่ราคาและก็เนื้อโลหะที่ทำ นะ ฉะนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเรามีโอกาสได้เห็นและก็มีโอกาสได้เจอเนี่ย ควรเก็บรักษาเป็นอย่างยิ่ง ควรเก็บรักษาเป็นอย่างยิ่ง เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยจะหาให้สวยๆและดีสมบูรณ์เนี่ยมันก็หายากนะ ถ้าเราไปเจอในตามท้องตลาดในตามตลาดหรือเทมที่ไหนก็แล้วแต่ที่เราไปเจอเนี่ยสภาพที่สวยสภาพสมบูรณ์เนี่ยมันก็แทบจะไม่ค่อยมี นอกจากว่าคนที่เขาเก็บจริงๆ คนแก่คนเฒ่า คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเรา มีบางคนนี่ร้อยไปใส่เชือกนะครับ ห้อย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 ไว้ เพราะว่าอะไรที่ผมบอกอะก็คือมันเป็นเงินหมุนเวียนไง เมื่อมันเป็นเงินหมุนเวียนเนี่ยยังไงมันก็มีทั่วไป ทั่วประเทศอ่ะ มันอยู่ที่ว่าคุณจะเก็บหรือคุณจะทิ้ง คุณจะไม่เห็นค่านะวันนั้น นะครับ พอเขาเลิกใช้ก็บางคนก็ทิ้ง บางคนก็ ไม่รู้จะไปทำอะไรไง เพราะมูลค่ามันไม่ได้มีราคามากมาย ถูกไหม เพราะมูลค่ามันไม่มีอะไรมากมาย บางคนก็เอาไปทิ้ง บางคนก็ห้อยเก็บไว้จนสนิมกินเครอะ สภาพก็ล่อยหลอไป นะครับ นี่คือข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน นะ แต่ถ้าเป็นนักสะสมแล้วนะครับ ถ้าเป็นนักสะสมแล้วเนี่ยเขาก็จะหามาอย่างเงี้ย สภาพที่สวยสภาพสมบูรณ์ มันมีคุณค่าที่ผมบอกว่าการเป็นนักสะสมการเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นคนที่ชอบเก็บของเก่าอย่างเงี้ย นะ มันมีคุณค่ามาก ทางจิตใจของเรา มันสามารถเล่าประวัติศาสตร์ มันสามารถเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตมาให้เราได้รู้ นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าเราเป็นคนสนใจนะ ที่ผมบอก ถ้าเป็นวัยหนุ่มวัยสาว วัยหนุ่มวัยสาว วัยกำลังทำงานอย่างนี้มีเงินเก็บพอสมควร เราเริ่มเก็บสะสมสิ่งพวกนี้ไว้เนี่ย พออนาคตมาเราเกษียณอายุราชการหรือเราเกษียณอายุในการทำงานเราเราเอาของพวกนี้เนี่ยเอามาให้ลูก หรืออาจจะเกิดสามสิบปีสี่สิบปีข้างหน้านะคุณอายุห้าสิบคุณทำงานยี่สิบกว่าคุณอายุห้าสิบหกสิบโอ้โหอาจจะมีมูลค่ามีราคาก็ได้ แต่ที่ผมแนะนำนะครับว่าการเก็บเนี่ยนะเราก็ต้องเก็บให้มันครบชุดให้มันครบประเภทให้มันครบแบบพยายามหาให้มันได้มากๆที่สุดให้มันครบ นะเรียงลำดับมา ถ้าท่านยังคนไหนที่ยังไม่รู้ว่าไอ้มันมีอะไรบ้างก็ย้อนนะครับย้อนกลับไปดูคลิป เก่าๆคลิปก่อนหน้าโน้น นะที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับเหรียญเนี่ยผมทำมาเกือบโอ้โหเยอะเหมือนกันนะ เป็นหลายร้อยคลิปแล้วนะครับ ก็ดูนะครับว่าเออเราก็ลำดับมาตั้งแต่รัชกาลที่เก้าก่อนก็ได้ที่มันหาง่ายๆหาไม่ยากรัชกาลที่เก้ามันพอมีอยู่ นะ มันพอมีมันพอ เอ่อซื้อหาได้ราคาก็จับต้องได้ไม่ได้แพงมากมาย นะครับแต่ว่าโอเคบางรุ่นบางแบบนะ อาจจะมีราคาเพราะเป็นสิ่งที่มันหายากอันนี้มันก็เป็นเรื่องของ demand supply ไปมันเป็นเรื่องของ ความหายากความหาง่ายไป นะ เหมือนกันนะครับ อะไรที่มันหายากอะไรที่มันมีน้อยเนี่ย แน่นอนแหละครับราคามันก็ต้องสูงเป็นปกติ นะโอเคเดี๋ยวมาดูเหรียญกันอันเหรียญนี้เป็นราคาสิบสตางค์เพื่อนๆนะสวยงามสภาพอย่างนี้ก็ถือว่าสวยสมบูรณ์ถูกไหมครับ สวยสมบูรณ์เพื่อนๆดูเห็นไหม รูปแบบเหมือนกันแต่ราคาต่างกันแล้วก็เนื้อโลหะต่างกัน ถูกไหมครับเห็นไหมฮะเพื่อนๆดูดิ ดูความสวยงาม นะดูความสมบูรณ์ถ้าเก็บอย่างนี้ได้แล้วก็เอามาใส่อัลบั้มหรือใส่เฟรมไว้ นะ อันนี้เป็นพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเห็นไหม สี่ร้อยแปดสิบก็น่าจะนะครับเป็นต้นรัชกาลที่แปดแหละ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมครับนี่สวยงามมาก นะ หมายความว่าเหรียญ เขาเรียกว่าอะไรเหรียญสตางค์เนี่ยนะ มีมาใช้มาตั้งแต่ยุครัชกาลที่ห้ามาเรื่อยแหละผมว่านะมีทั้งทองแดงมีทั้งอย่างเงี้ยมีเงินมี หลายแบบนะอย่างยุครัชกาลที่เจ็ดท่านก็มีของท่านอยู่ห้าสิบตังค์กับ กับยี่สิบห้าตังค์แล้วก็เหรียญรัชกาลที่ อะไรอ่ะ การที่หกก็จะมีนะ หนึ่งสลึงสองสลึงสามสลึงเห็นไหมมันจะเป็นราคาที่ไม่เหมือนถ้าเป็นนักสะสมเก็บนะแต่นี้ผมไม่มีของพอดีผม หาไม่เจอผมก็เลยยังไม่ได้ออกมาให้เพื่อนได้ชมกันอันนี้ก็ชมเฉพาะที่มีเลยแค่ที่เจอก่อนนะค่อยๆดูไปค่อยๆเรียนรู้ไปค่อยๆศึกษาไปและเก็บสะสมไป ราคาไม่ได้มีมากไม่ได้สูงมากเพื่อนยังพอจับต้องได้สบายๆนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยพยายามเก็บให้มันครบชุดครบแบบมันถึงจะสมบูรณ์นะโอเค อี พี นี้ประมาณนี้เพื่อนเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ